สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับอีเวนต์ใหม่ครับอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์ใหม่ได้มาแล้วครับนั่นก็คืออีเวนต์ของ สาวๆชุดว่ายน้ำหน้าร้อนครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้มันคือหน้าหนาวใช่ไหมล่ะหน้าหนาวแล้วมันก็ใกล้สิ้นปีแล้วด้วยแล้วก็เป็น ใกล้วันคริสต์มาสแล้วแต่ปีนี้ ไม่มีอีเวนต์คริสต์มาสละมั้งแต่กลายเป็นอีเวนต์ของสาวๆหน้าร้อนซะงั้นแหละ ก็ ความเข้ากันเนี่ย ไม่มีเลย <laughs> หน้าหนาวแต่ชุดว่ายน้ำเนี่ยโคตรจะไม่เข้ากันเลยนะครับก็อีเวนต์สาวๆเนาะก็จะมีด่านให้ลง4ด่าน เราจะมาเริ่มจากด่านแรกนะครับคือพุดดิ้งครับด่านของพุดดิ้ง อีเวนต์นี้มันจบแค่ 2-3 วันก็จบใช่ไหม2 วันก็จบแล้วอีเวนต์โคตรไวเลยครับมาไวไปไวเนาะ พุดดิ้งก่อนนะครับพุดดิ้ง50พลังงานครับซึ่งทีมทั้ง4ด่านนี้ค่อนข้างจะเหมือนกันโคตรๆและ key หลักก็คือ นี่เลยโบอา ร่างใหม่สีเหลืองนี่คือ key หลักนะครับที่ควรมีหรือหาเพื่อนก็ได้ ซึ่งด่านแรกด่านของพุดดิ้งผมใช้ทีมนะครับกัปตันก็คือ ตาเหี่ยวแอนเพโลนาครับ6ดาวนะครับตัวละครกาชา แล้วก็ รีเบคก้าตัวละคร5ดาวใหม่นะครับกาชา บิ๊กมัมครับบอสตัวละครฟรีนะครับ แล้วก็พุดดิ้งจางครับตัวละครฟรี แล้วก็โรบินครับตัวละครกาชา5ดาวใหม่นะครับโรบินจังเนี่ยคือ key หลักสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ด่านทั้ง4ด่านเนี้ยถ้าคุณมีโรบินจังอ่ะคุณจะผ่านด่านได้ค่อนข้างจะง่ายขึ้น มากๆนะครับนี่คือตัวละคร key หลักสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับโรบินจัง5ดาวตัวละครกาชาเนาะ โอเคไปดูกันเลยครับบอสพุดดิ้งจังครับ โอเคมาเริ่มกันเลย ก็ ตีตียื้อเธอกันไปนะครับตีไปยื้อเธอกันไป ผมว่าด่านที่ยากที่สุดก็คือด่านของโคล่านะ เอ้า <laughs> ตีไม่ตายน่ะ ตอนนี้ก็ยื้อเทินกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็รองบอสครับรองบอสก็คือสมูทตี้นะครับ มาถึงก็จะ buff เกราะสีฟ้าครับ5 turn นะครับ และก็จะเพิ่มเวลา cooldown ของ skill ตัวละครแถวล่างของเราขึ้นไป3 turn นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ให้ใช้ skill ของโรบินจังนะครับทำการล้าง buff เกราะสีฟ้าออกไปซะ น่ารัก หน้าหนาวปริง โอเคแล้วก็ ใช้ skill ไม่ตายของโบอาครับ ซึ่งskill ไม่ตายของโบอาใช้ก็เพราะจะได้ฮิวเลือดนะครับ ใช้เพราะฮิวเลือดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีการลดเวลา cooldown ของ skill ด้วยนะ โอเคแล้วก็ กดเปลี่ยนตัว โอเคตีเลยครับ เรียบร้อยครับง่ายๆครับแล้วก็บอสใหญ่ครับ บอสใหญ่พุดดิ้งจัง ก็มาถึงครับพุดดิ้งจังครับจะเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีม่วงเนาะ แล้วก็จะ buff เกราะ barrier นะครับเกราะ barrier 3 turn ปิ้ง <laughs> แล้วก็จะล็อกโซ่ครับล็อกโซ่ตัวละครแถวซ้ายมือ7 turn นะครับถ้าหากมีอาร์บีลองเวล3ก็จะเหลือแค่4 turn นะครับ ซึ่งใน turn แรกขอยื้อ turn ไปก่อนนะครับ และใน turn 2ครับกด skill ไม่ตายเลย เปลี่ยนตัวก่อน มีฮอกแอนไอเจ้าลืมชื่ออีกแล้วเพโลนาครับแล้วกด skill ไม่ตาย ต้องกดเปลี่ยนตัวก่อนนะครับเพื่อจะได้ skill เปลี่ยนตัวจะได้ทำงานเนาะ ทำการติดสถานะของเพโลนานะครับ แล้วก็ skill ไม่ตายแล้วก็กด skill ของ บิ๊กมัม ปิ้งไหมบิ๊กมัมปิ้ง <laughs> ไม่พิงไม่พิง ล้าง buff โซ่ออกไปก็จะ buff ล็อกเชน แล้วก็ใช้ลิเบก้า ทำการล้าง buff barrier ออกไปนะครับเกราะ barrier ปิ้ง <laughs> ปิ้งทุกตัว เวทบิ๊กมัม โอเคแล้วก็ตีได้เลยครับกด skill super ท้ายของโบอาก่อนนะครับลืมไปทำการ buff โจมตีเนาะ skill super ท้ายครับ โอเคแล้วก็ตีเลยครับ Easy ครับประมาณนี้เนาะด่านของพุดดิ้งจังครับโอเคครับไปต่อด่านต่อไปกันเลยครับ แล้วก็ด่านของบอสชิราโฮชินะครับก็ทีมก็ยังคงจะใช้ทีมเดิมนะครับก็แค่จะเปลี่ยนแค่บางตัวเนาะ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับไปดูกันเลยครับ แล้วก็รองบอสครับวีวิจางครับ ก็จะ buff เกราะสีลุงครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้โรบินจางครับทำการล้าง buff ออกซะ key หลักมากๆโรบินจางเนี่ย ลืมบอกครับก็พอเจอวี วิจางครับตัวละครแถวกลางของเราจะโดนเพิ่มเวลาของ skill ไม่ตายไป3 turn นะครับ แล้วกด skill ไม่ตายเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตีไปเลยครับ เรียบร้อยครับ easy ครับแล้วก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่ชิลาโฮชินะครับก็มากับลูกน้องเนาะ ก็มาถึงครับชิลาครับก็จะเปลี่ยนสีตัวเองครับเป็นสีม่วงครับ แล้วก็จะมีการ buff ทำให้ skill ไม่ตายของเรานั้น damage เหลือแค่1นะครับ ปิ้ง <laughs> แล้วก็จะปิดกั้น skill ไม่ตายครับปิดกั้น skill ไม่ตาย5 turn ลืมไปรีเบคก้าสำคัญนะครับลืมไปเพราะรีเบคก้านั้นเอาไว้ล้าง buff ปิดกั้น skill ไม่ตายนะครับลืมไปสำคัญเนาะ แล้วก็รีเบคก้าครับล้าง buff ปิดกั้น skill ไม่ตายก่อนครับ ล้างออกแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ skill ไม่ตายของเพโลน่าตาเยียว แล้วก็บิ๊กมัม แล้วก็ skill super ท้ายของโบอา เหมือนเดิมเลยง่ายๆครับ
石にされたいか。
แล้วก็ตีเลยครับ เรียบร้อยครับโคตรง่ายครับ และก็ด่านของบอสเลจูนะครับก็ทีมก็ คล้ายๆเดิมแต่ตัวละครที่สำคัญขึ้นมาก็คือ พุดดิ้งจังนะครับพุดดิ้งจังตัวละครตัวนี้เอามาเพื่อไว้ล้าง buff ไม่ตายนะครับสำคัญนะต้องใส่พุดดิ้งจังมาแทนนะครับแทนเลจูเนาะจากด่านที่แล้วนะครับโอเคไปลุยกันเลยครับ รองบอสก็คือน้องสาวของคาตาคุรินะครับผมลืมชื่อนะขออภัยนะครับ ก็มาถึงก็จะทำการ buff พลังผ่าครึ่งครับ แล้วก็จะลดเวลา cooldown ของ skill เพิ่มเวลา cooldown ของ skill ไม่ตายแถวล่างขึ้นไป3 turn นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับโรบินจางล้าง buff พลังผ่าครึ่ง skill ไม่ตายโบอาเหมือนเดิมเลย <laughs> แล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วก็ตีครับ และก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่ใครนะเลจูสิลืม บอสใหญ่เลจู ก็มาถึงก็จะเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีม่วง เซ็กซี่มาก ปิ้ง buff ลดค่า chain 3 turn นะครับแล้วก็จะมี buff ไม่ตายอีก4 turn เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ skill ไม่ตายของ เพโลน่าหนวดขาว บิ๊กมาม รีเบคก้า แล้วก็สำคัญครับพุดดิ้งจังครับทำการล้าง buff ไม่ตายออกไปนะครับ แล้วก็ skill super type โบอาเหมือนเดิมเลย แล้วก็จัดการเลยครับ เรียบร้อยครับบอสเลจูครับ และก็สุดท้ายครับบอสของโคอาล่าครับซึ่งบอสโคอาล่านั้นถ้าใครที่มีไอ้เจ้าไวโอเลต5ดาวใหม่จากกาชานะครับสีเหลืองนะไวโอเลตใหม่ของสีเหลืองนะครับถ้าใครมีเอามาใส่แทนชอปเปอร์ได้เพราะด่านนี้จะมี buff ลดค่าพลังโจมตี ซึ่งผมไม่มีไวโอเลตผมเลยต้องใช้ชอปเปอร์คุงเอามาเป็นกัปตันเพื่อเอาไว้ล้าง buff ลดโจมตีนะครับโอเคไปดูกันเลย และก็รองบอสครับรองบอสก็คืออาบอนนี่นะครับ บอนนี่ก็จะใบกับตันครับใบกับตันของเรา8 turn ถ้าหากมีอาบีลองก็เหลือแค่5 turn นะครับแล้วก็จะลดเพิ่มเวลาของ skill ไม่ตายแถวกลางขึ้นไป3 turn เนาะก็ใช้โรบินจังเหมือนเดิมครับโรบินจังทำการล้าง buff ใบกับตัน แล้วก็ใช้ skill ไม่ตายของโบอา แล้วก็ตีเลยครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับเพราะ damage ไม่แรงเนาะ
行くぞ。
และก็บอสใหญ่ครับบอสใหญ่ของโคอาร่านะครับ ก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีม่วงรีบเหมือนกันแล้วก็ปิ้ง <laughs> ปิ้ง แล้วก็จะช็อตใส่เราครับ3 turn เนาะแล้วก็จะลด damage นะครับลงไป5 turn เนาะ ก็มาชอปเปอร์คุงล้าง buff แล้วก็ใช้ skill ทุกอย่างที่มี พุดดิ้งจังจริงๆก็ไม่สำคัญนะครับเอาตัวละครอะไรมาแทนพุดดิ้งจังก็ได้ แล้วก็ซุปเปอร์ท้าย
石にされたいか。
แล้วก็ตีเลยครับ โอเคครับประมาณนี้เนาะด่านของโคอาล่านะครับ อีเวนต์สาวๆก็ประมาณนี้เนาะส่วนทีมนั้นตัวละครค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงยากนะครับซึ่งหลักๆเลยก็คือมีโบอา6ดาวใหม่หรือเพื่อนโบอา6ดาวใหม่แล้วก็ต้องมีพุดดิ้งจังซึ่งเป็นตัวละครฟรีบิ๊กมัมตัวละครฟรีแล้วก็โรบินจังโรบินจังเนี่ยคือตัวละครที่ค่อนข้างจะโคตรสำคัญมากๆล้าง buff เกราะทั้ง3ด่านและก็ล้าง buff ใบกับตัดอีก1ด่านเป็นตัวละครสำคัญมากๆนะครับประมาณนี้ครับอีเวนต์ของสาวๆหน้าร้อนในหน้าหนาวครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนี่เกตคลิปนะสวัสดีครับ